ณ อุทยานแห่งหนึ่งใกล้น้ำตกกลางป่า มีเพื่อนชายสามคน ต้น แม็ก และเบส เดินทางมากางเต็นท์พักผ่อนในช่วงวันหยุด พวกเขาเลือกจุดใกล้น้ำตก เสียงน้ำไหลทำให้บรรยากาศร่มรื่นและชวนหลับสบาย พอตกดึกหลังจากกินข้าวเสร็จ ทั้งสามนั่งล้อมวงกางเต็นท์ จุดไฟ ก่อกองกาง และเล่าเรื่องผีตามประสาเพื่อนรักต้นพูดถึงตำนานนักรบโบราณที่เคยถูกประหารบนป่าผืนแห่งนี้ บางว่าถูกตัดคอเพราะกบฏ บางว่าถูกฆ่าผิดตัว วิญญาณจึงไม่สงบ พอใกล้เที่ยงคืน เบสบ่นง่วงจึงขอตัวเข้าไปนอนก่อน ปล่อยให้ต้นกับแม็กนั่งคุยกันต่อ ท่ามกลางเสียงจักจั่นและน้ำตกที่ห่างออกไป ขณะที่ต้นกำลังพูดต่อเรื่องนักรบคอขาด แม็กก็ขมวดคิ้วแล้วกระซิบเสียงสั่น เฮ้ย มึงเห็นเงาตรงนั้นไหมวะ ต้นหันไปมอง เงาดำสูงใหญ่ รูปร่างคล้ายคน แต่ไม่มีหัว มันขี่ม้า เดินวนรอบเต็นท์อย่างเชื่องช้า เสียงกีบม้ากระทบดังตึก ตึก ตึก ทั้งคู่ ตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้หายใจแรง แสงจากกองไฟเริ่มสั่นไหวโดยไม่มีลม เงานั้นวนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในเงามืด รุ่งเช้า ต้นกับแม็กเล่าให้เบสฟัง เบสหัวเราะอย่างไม่เชื่อ มึงสองคนเพ้อเจ้อหรือเปล่าวะ ถ้ามันคอขาดแล้วมันจะขี่ม้าได้ยังไงวะ ไม่สมเหตุสมผลเลย พวกมึงนี่ ต้นกับแม็กได้แต่มองหน้ากันเงียบๆ สามวันหลังจากกลับจากอุทยาน ข่าวด่วนปรากฏหน้าฟีดโซเชียล ชายวัยรุ่นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จักรยานยนต์เสียหลักตกสะพาน คอขาดเสียชีวิตคาที่ รูปเสียชีวิตคือเบส ต้นกับแม็ก มองภาพข่าวในมือถือ มือสั่น ใจเย็นเฉียบ บางสิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้นอาจไม่ใช่แค่เงา แต่มันอาจมาเตือนใครบางคน